อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระเดี๋ยวขออนุญาตขยับสายก่อน สายระยงระยางไฟจะดูดผมตายเอา <laughs> อ่ะวันนี้ขออนุญาต นี่องค์นี้ก็คือทำคลิปให้ดูไปแล้วนะ องค์นี้จริงๆสวยนะ สวย สวยในที่นี้หมายถึงว่า ไม่ได้สวยแบบสมบูรณ์แบบกดติดเส้นสายสวยอะไรเงี้ยไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น หมายถึงว่ารวมทั้งหมดดูแล้วแบบเขามีเสน่ห์เขามีความสวยของเขา แต่วันนี้เดี๋ยวจะเอาพระสวยให้ดู สวยแบบว่าเต็มฟอร์มว่าเป็นแบบไหน นี่ วันนี้มาดูองค์นี้ นี่เนี่ยสวยเต็มฟอร์มเห็นไหมเส้นสายบึกบักองค์ใหญ่ล่ำมีโค้ดป่ะไม่รู้อ๋อมีโค้ดด้วย นี่องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่ง นี่ เห็นไหม สององค์นี้คนละพิมพ์นะครับ A กับ B ชัดเจนนะครับ เส้นสายติดเต็มบึกบัก เห็นไหม ใหญ่ล่ำตามตำรา ครบสูตร นะครับ เพียงแต่ก้นจะเป็นก้น ก้นมีโค้ดกับไม่มีโค้ดอ่ะ อีกนิดนึง ทำไมสององค์นี้ผิวไม่เหมือนกัน เหตุผลรู้ไว้ทำไมจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วผมบอกว่าผมเอาพระหลวงพ่อเงินมาหนึ่งองค์ด้วยความอยากรู้ของผม คืออย่างนี้ ผมไปฟังคนเก่าคนแก่เขาบอกว่า คืออยากได้นึกถึงภาพหลวงพ่อเงินไหมครับหลวงพ่อเงินที่เวลาผิวกลับมาแล้วอะแล้วเนื้อมันจะเป็นเนื้อแบบเนื้อจัดๆแล้วก็เป็นแบบปังๆอะนึกออกไหม นึกออกไหมครับแห้งๆจัดๆแต่เนื้อ คือไงเวลาผิวสนิมมันกลับมาคืนเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานหรอก มันจะออกมาในทรงที่แบบว่าสวยอ่ะ อธิบายไม่ถูกว่ะ เนี่ยมันจะนึกถึงอย่างนี้ได้ไหม เนี่ยคือเวลาเขากลับมาเนี่ยคือเขาจะดำตามซอกใช่ป่ะแล้วผิวเขาแบบจะจัดอ่ะจะจัดที่ซีดอ่ะ เขาบอกว่า ไอ้ล้างอย่างเดียวอ่ะคือถ้าล้างอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยคือล้างออกมาแล้วเป็นแบบเนี้ยเวลาผิวเริ่มกลับเขาก็จะเริ่มซีดกลับไปเหมือนเดิมใช่ไหม อ่ะ แต่เนี้ยเขาก็อย่างนี้แหละเต็มที่เขาก็จะออกเป็นสนิมอมน้ำตาลไปอะไรดำอ่ะแต่ถ้าอยากให้แบบเนื้อจัดๆอ่ะแบบที่ คุณเห็นหลวงพ่อเงินองค์สวยๆที่เขาเล่นหากันไหม คือคนโบราณอ่ะเขาล้างเสร็จแล้วเขาขัด คือไม่ได้ขัดรุนแรงนะเขาแบบ เขาขัดให้ผิวมันแบบ ยังไงอ่ะให้ผิวมันสะอาดสะอ้านนะครับให้ผิวมัน แบบอย่างเงี้ยให้ผิวมันเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ปล่อยทิ้งไว้แล้วตอนเนี้ยพอเขากลับมานะ มันจะสวยสวยมาก คนโบราณเขาสอนผมมาแบบนั้นนะผมก็เลยอยากรู้ก็เลยลองดูรู้ไหมตอนแรกๆอ่ะเนี่ยแบบนี้เลยผิวประมาณนี้เลยเนี่ย แต่เนี้ยผมมาล้างใช่ป่ะผมก็ล้างเอา รอบแรกผมเอาน้ำส้มสายชูทำความสะอาดอย่างเงี้ยล้างใช่ป่ะแต่ก็ไม่ได้ล้างหนักล้างอะไรรุนแรงนะแล้วก็น้ำยาล้างจานล้างเสร็จพอล้างเสร็จปั๊บก็มาผึ่งแห้งผึ่งแห้งเสร็จปุ๊บผมก็เอาไอ้น้ำยาที่ใช้ขัดหัวเข็มขัดนะครับนึกออกไหมไอ้ที่มันเป็นครีมขาวๆอ่ะผมไปขอเขามา ผมก็มาถูถูถูหน่อยถูถูหน่อยคุณรู้ไหมตอนแรกที่ผมขัดอ่ะ องค์เนี้ยผมขัดมาได้ประมาณน่าจะสัก ผมว่าน่าจะประมาณ 4-5 วันเลยแหละคุณรู้ไหมตอนแรกอะผมขัดมาคุณนึกถึงหัวเข็มขัดเวลาขัดใหม่ๆไหม คือมันจะออกแบบ เงาอ่ะเงาไปเลยอ่ะเงาแล้วแบบ นึกออกไหมครับจินตนาการถึงหัวเข็มขัดลูกเสือ ใครที่เคยเรียนลูกเสือน่าจะทราบดี แบบนั้นเลย แล้วเนี้ยขัดเสร็จปุ๊บผมก็ไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็มาวางไว้ตรงนี้แหละวางไว้ตรงหน้าปรินเตอร์ผมเนี่ยคุณรู้ไหม ผมก็ใจตุ้มๆต่ำๆชิบหายแล้วแม่งจะเสียวะเนี่ยผมขัดเนี่ยผมขัดแบบ ขัดอ่ะขัดให้นั่นเลยนะแล้วคุณรู้ไหมพอผ่านไปวันเดียวเท่านั้นนะครับจากที่ผิวเขาจะออกเป็นแบบ ออกไปทางเขียวๆเหลืองๆอ่ะ ปกติล้างมาเนี่ยถ้าล้างเฉยๆนะมันจะเป็นแบบออกทองปังๆนึกออกไหมออกทองแบบ เนี่ยออกทองเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยตอนแรกๆแต่ตอนเนี้ยมันจะเหมือนเข็มขัดที่แบบเงาๆอ่ะนะผมก็วางไว้ไม่เป็นไรไม่ได้อะไรเงี้ยก็หยิบส่องทุกวันทุกวัน พอเข้าวันแรกเอ้ยผิวมันเริ่มกลับมาเป็นสีทองอ่ะเหมือนน้องเนื้อทองบวบอ่ะแต่มันยังมีความเงาอยู่พอเข้าวันที่สองวันที่สามวันที่สามเริ่มแบบเฮ้ย เริ่มดูดีป่ะเริ่มดูดีเริ่มอะไรเงี้ยจนเข้าวันนี้แหละน่าจะประมาณ4วัน5วันแล้วแหละน่าจะประมาณนี้ยังไม่ถึงสัปดาห์นะคุณรู้ไหม เดี๋ยวผมให้ดูคือผมเชื่อได้เลยนะว่าพระที่เนื้อหามัน คือพระที่มันเก่าอ่ะ ไม่ว่าคุณจะล้างยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ความเก่าเนี่ยมันจะกลับมาเร็วมากนะแต่ถ้าเป็นพระใหม่คุณล้างปุ๊บนะมันจะขาวไปเลยอ่ะมันจะไม่ได้ซีดมันจะไม่ได้แห้งอ่ะ เดี๋ยวคุณจะหาว่าผมอะไร เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่ เห็นไหม คือล้างเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะออกหมดนะนี่ขนาดว่าผมใช้กดแบบพวกน้ำส้มสายชูเลยประมาณนี้คือตามซอกตามอะไรเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาจะออกนะคือบางจุดเนี่ยคือ มันไม่ได้ออกง่ายแต่บางจุดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกบริเวณผิวอะไรเงี้ยด้านบนภายนอกอะไรประมาณนี้นึกออกไหมครับ เนี่ยดูตามนี้เลยแล้วล้างมาคุณรู้ไหมมันจะมีน้ำทองอ่ะแล้วที่สำคัญองค์นี้คือสวยนะจมูกโด่งนะแต่ผมมาล้างไม่ได้เสียด้วยนี่อย่างก้นเหมือนกัน เนี่ยที่แรกมันจะเป็นแบบด้านๆอะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วผมก็เอาที่ผมบอกอะแต่ดูตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยไหม คือความดำอะความดำเขาอะคือ มันไม่ได้ไปไหนอะเดี๋ยวพอมัน เริ่มกลับในเนี้ยตรงเนี้ยมันจะดำเข้มนึกออกไหมมันจะเหมือนกับองค์เมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นฟิลนี้ นึกออกไหม ประมาณนี้ผิวเขาก็จะกลับมาแล้วก็จะมีความแห้งอ่ะนั่นแหละมันก็จะมีเสน่ห์อันนี้คุณดูนะเนี่ยผมให้ดู นี่ เห็นไหม เนื้อหาเขา คุณดูเอาเนี่ยตามซอกอ่ะตามซอกก็คือเป็นลักษณะแบบตอนแรกเลยผิวตอนแรกเขาอ่ะคือมันจะผ้าเขาแห้งอยู่แล้วครับแห้งสนิทเนี่ยเห็นไหม เนี่ย จริงๆเขาบอกให้ไปแขวนใช้แต่ผมแบบ ผมไม่อยากแขวนพระหลายๆองค์ไง เนี่ย เห็นไหมแล้วพี่องค์นี้คือสวยเนี่ยตาเตอคุณดูดิจมูกเห็นไหมแล้วผิวเขาอะ เห็นไหมครบสูตร เนี่ยรอยแต่งตะคงตะเข็บอะไรต่างๆนี่มีเศษดินด้วยนะมีเศษดินดินกรุนี่ติดอยู่นะครับผมไม่ได้ไปแคะไปงัดนะผมแค่ล้างออกแค่นั้นเอง เนี่ย เนี่ยบางจุดเห็นไหมเขาก็ล้างไม่ออกอะแล้วดูตามซอกคอแหละคุณเห็นไหม มันจะมีลักษณะน้ำทองนะครับเนี่ย เห็นปะตรงไหนที่มันดำมันก็ดำอะครับ เนี่ยอย่างในเนื้อเนี่ยตรงไหนที่มันเป็นสนิมดำมันก็ดำอะครับ มันไม่สามารถอะมันไม่สามารถที่จะอะไรได้เนี่ยตรงที่มันย่นๆเลยต่างๆเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่อะ เนี่ยเข้าใจยังลองเป็นพระที่ทำแต่งสีดิคุณลองดูดิโดนน้ำส้มสายชูไปเนี่ยแช่ไว้อะ คุณลองแช่ไว้อะผมเคยเอาหลวงพ่อเงินแช่ลืมไว้บางทีครึ่งวันนะคุณรู้ไหม มันจะทำปฏิกิริยาได้แค่บางส่วนนะส่วนไหนที่มันควรจะหลุดมันหลุดอะแต่ส่วนไหนที่แบบมันหลุดยากที่มันเกิดแบบ เนี่ยอย่างพวกอย่างเงี้ยมันไม่หลุดนะคุณรู้ไหมไม่ง่ายนะ บางทีต้องเอาแปรงขัดซะจนแบบเข้าเนื้อเลยนะเนี่ยพวกนี้ถึงจะหลุดออกไปนะคุณรู้ไหม ลองทำดูก็ได้พระเนี่ยถ้ามันเก่าจริงนะไม่ต้องกลัวหรอกต่อให้คุณล้างจนไอ้ดำๆเนี่ยไม่เหลือเลยอะยังไงมันก็ซีดก็แห้งคุณเชื่อผมไหม เนี่ย เข้าใจไหมเนี่ย เม็ดกงเม็ดกรวดที่มันฝังอะไรเงี้ยมันก็อยู่เหมือนเดิมแหละครับ แต่แค่คุณต้องเข้าใจว่าทองเหลืองเนี่ยเขามีสนิมคุมอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้เราอ่ะไปทำความสะอาดโดยการใช้ไอ้น้ำยา ลบสนิมออกไปแค่นั้นเองแต่ผิวพรรณเขาอะผิวพรรณเขาก็เก่าเหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยเข้าใจไหม คนโบราณน่ะคนแต่เก่าเขาชอบแบบว่าล้างพระเขาล้างทุกคนแหละ แต่เขาแบบอยากให้มันเป็นแบบสวยเป็นแบบทองทองสวยๆอ่ะเขาก็ใช้กระบวนการนี้เหมือนกันบางคนเขาก็ล้างอย่างเดียวแต่เขาล้างคือเขาว่าเขาขัดจนแบบจนดำๆไม่เหลือเลยนะประมาณนั้นนะแล้วเขาก็ไปใช้ของเขาอะ เห็นไหมเนี่ยคุณเห็นน้ำทองไหมเนี่ยอย่างเงี้ยคุณลองดูพระองค์ไหนอะลองดูเชื่อมเถอะลองดูคุณถ้าเกิดคุณมีพระหลายองค์อะคุณก็ลองล้างดูมันไม่ได้รุนแรงอะไรครับพี่บางคนน่ะเขาได้พระจากผมไปคุณรู้ไหมเขาเอาน้ำยาล้างห้องน้ำเป็ดอะล้างอะ คือมันล้างผิวออกได้ครับแต่ความเก่าของโลหะเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะไปสามารถทำให้มันเปลี่ยนแปลงได้พอล้างมาเสร็จแรกๆนะมันก็เป็นแบบทองเหลืองอะโดนล้างอะโดนกดอะแต่พอวางสักพักเดียวครับ แขวนไปแบบใช้ไม่ต้องแขวนก็ได้วางไว้เฉยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งค่อยๆแห้งเองครับกลับมาเหมือนเดิม แค่นั้นเองเนี่ยอย่างองค์เนี้ยเห็นไหมผมบอกว่าตั้งกี่วันอะ 3-4 วันเองนะคุณดูดิเห็นปะเนื้อทองบวบต่างๆเขาก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้ เพราะพระเขาเก่าครับ เนี่ย ผมลงทุนเพราะว่าผมต้องการเรียนรู้แล้วผมก็มั่นใจด้วยว่าพระองค์นี้สวยมากเนี่ย เห็นไหม มันทำให้เรารู้นะว่าผิวอย่างเงี้ยเขาล้างแล้วเขาก็ขัดมา ขัดโดยการใช้น้ำยาหรือใช้อะไรต่างๆเนี่ยผมเห็นพระของผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเขาก็ประมาณเนี้ยแขวนนี่แบบโอ้โหอย่างกับทองคำเลยปังเงา เนี่ย แล้วแห้งครับเขาจะแห้ง เห็นไหม นี่แหละ ไม่หวั่นไหวครับไม่หวั่นไหวต่อการล้างอยู่แล้วพอล้างมาไงมันก็เก่าครับแห้ง เนี่ยเม็ดกงเม็ดกรวดอะไรทุกอย่างมีเหมือนกันเหมือนเดิมหมดครับเนื้อเขาขนาดว่าผมเอาที่ผมบอกขัดเห็นไหมเนี่ยเนื้อมันยังไม่ตึงเลยแต่คุณไปดูพระที่เขา ทำเลียนแบบสินี่ เนี่ยทำสีนะ ดูดิโอ้โหเนี่ยเนื้อดูดิเป็นเกล็ดๆเลยดูดิแต่ผิวเขาเห็นไหมคุณดูผิวเขาสิเขาทำสีมาเนี่ยแล้วพวกเนี้ยไอ้ดำๆพวกนี้คุณดูไหมลองเอาดิลองล้างนิดเดียวแหละ เนี่ยหลุดหมดมันก็กลายเป็นทองเหลืองขาวๆซีดๆอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นนานอ่ะเพราะว่าอายุทองเหลืองเขาไม่ได้มากครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิเนี่ยตามซอกตามอะไรต่างๆเห็นไหมมัน เป็นสนิมประดิษฐ์อ่ะ เนี่ยขนาดดูดิเนื้อเขาเป็นเกล็ดๆอ่ะบางคนเขาก็มาพูดว่าเนื้อเกล็ดๆเก่าจริงไม่เกี่ยวหรอกครับพระเนี่ยทองเหลืองเนี่ยคุณลองไปแขวนใช้ดิแล้วแขวนใช้ให้มันติดเนื้อเนี่ยติดตัวเราเนี่ย มันก็เป็นเกล็ดๆครับเป็นเกล็ดๆเหมือนลายพรางขึ้นมาคุณลองดูดิ มันเป็นแบบนั้นเพราะทองเหลืองเป็นทองผสมอยู่แล้ว เห็นไหมเนี่ยคุณดูดิข้างในเนี่ยสนิมเนี่ยสนิมจริงกับสนิมปลอมเนี่ยมันต่างกันเห็นไหมเนี่ยดูดิ เห็นไหม นี่อย่างเงี้ยล้างก็ออกแล้วเห็นไหมสนิมมาอย่างกับลักเลยเป็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเนื้อแต่เนี้ยมันอยู่ในเนื้อ เห็นไหม สนิมมันออกมาจากในเนื้อแล้วมันแห้ง มันแห้ง เห็นไหมเนี่ยตามซอกเล็กซอกน้อยก็จะมีหมดอ่ะ เห็นไหม เนี่ยดูก้นนะนี่ก้นเนี่ยขนาดป่ะรอยตะไบเขาก็อยู่รอยตะไบเขาไม่คมแล้วแต่เนี้ย เนี่ย เห็นปะ รอยตะไบยังเหลืองอ่อยอยู่เลย <laughs> นี่ขนาดว่าไม่ไปขัดไม่ได้ไปอะไรนะ แต่เนี่ยคือโดนขัดโดนอะไรเห็นไหม เนี่ยความเก่าเนี่ยความสึกอะไรต่างๆเนี่ยธรรมชาติของเขาอ่ะมันเก่าอ่ะครับพระมันเก่ายังไงก็เก่าครับ คุณล้างออกมาจากเหลืองบล็อกเลยยังไงก็เก่าผมเคยบอกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง อ่ะโอเคไปต่อนี่เห็นไหมผิว เห็นไหมครับ เนี่ยต้องคอยนิดนึงคอยเวลานิดนึงนะ เนี่ย แต่สวยสวยทั้งคู่อ่ะคุณดูดิพิมพ์คนละพิมพ์เห็นปะ นี้มาดูนี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งสวยพระองค์นี้ก็ล้างเหมือนกันแต่ล้างมานานแล้วอันนี้เขาเพิ่งล้างยังไม่ถึงอาทิตย์เลย คุณต้องเข้าใจนะ ล้างยังไม่ถึงอาทิตย์แต่เนี้ยล้างเก่ามาเลยเห็นไหมเนี่ยผิวเริ่มกลับมาแล้วเริ่มซีดเริ่มเห็นปะเริ่มซีดเริ่มอะไรต่างๆเนี้ยแล้วก็ตามซอกตามอะไรเนี่ยสนิมเขาเริ่มกลับมาละ ก้นเหมือนกันไม่ต่างกันเพราะว่าผิวก็เริ่มซีดแล้วเริ่มกลับมาแต่ความมันวาวอะไรต่างๆยังพอมีอยู่บ้างนึกออกไหมแต่อันเนี้ย เนี่ยองค์นี้เขาก็จะด้านเห็นไหมด้านซีดแห้งเห็นไหม เนี่ย อ่ะมาดูให้ดู กันดูเล่นๆนี่ เห็นไหม จินตนาการนะก็คือองค์เนี้ยเขาเพิ่งล้าง เดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมาเป็นแบบนี้ นึกออกไหมครับเนี่ย เขาไม่หนีกัน เห็นไหม สบายใจได้เพราะนั้นยิ่งอย่างเงี้ยยิ่งสบายใจเลยคือขนาดว่าชะล้างอะไรต่างๆนี่ยังดูดิยังเก่ายังแห้งอ่ะจบ สบายใจฮะนี่มาดูองค์นี้ องค์นี้คือล้างเก่า เห็นไหมเนี่ยล้างเก่า เนี่ยตามซอกตามอะไรเนี่ยเขาเริ่มมีสนิมมีอะไรกลับมาแล้วเห็นปะผิวพรรณอะไรต่างๆเขาเนี่ยองค์นี้เป็นสองกษัตริย์ด้วยนะ เนี่ย เห็นไหม บนหัวนี่องค์นี้เป็นสองกษัตริย์ด้วยมีเนื้อเงินปนมีเม็ดกรวด เนี่ยแล้วเนื้อเห็นปะ เขาเริ่มกลับมาด้านอะไรละ เนี่ย สนิมเห็นปะเริ่มมีสนิมเริ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะกลับมาครับกลับมาแน่นอนไม่ต้องกลัวประสบการณ์ผมเห็นผมเคยซื้อพระที่โดนล้างมาเนี่ยบางองค์อะผมเก็บไว้ปัจจุบันเนี้ยเห็นปะผมบอกแล้วปัจจุบันนี้มาแบบโอ้โหแบบอะไรวะอยู่กันประมาณ เกือบปีเองมั้งโอ้ยสนิมมันกลับมาเกือบเต็มองค์แล้วอะจากพระเหลืองๆแบบเนี้ยตอนนี้ไม่เหลืองแล้วครับตอนนี้เนื้อออกไปทางสีน้ำตาลไปแล้ว น้ำตาลบางจุดก็ยังมีอมเหลืองบ้างแต่พระบางองค์ที่เป็นลักษณะน้ำทองอ่ะมันก็จะเหลืองๆนะแต่มันจะซีดๆนึกออกไหม มันจะประมาณนั้นพระเขามีหลายผิวหลายพัน เห็นไหมเนี่ยองค์นี้เนี่ยเคี้ยวหมากด้วยเห็นไหม นี่มีเม็ดเกินในปากหลวงพ่อเขาก็เลยผมก็เลยเรียกว่าเคี้ยวหมากเหมือนหลวงพ่อท่านเคี้ยวหมากอะนะ นี่ตามซอกเห็นไหมสนิม เห็นครับสนิมสามสีครบเลยนะ มีเขียวมีดำมีแดง ครบถ้วนนี่ ตรงจุดต่างๆเนี่ยองค์นี้จะมีแบบหลุมตกทรายอะไรค่อนข้างมากนิดนึงเนี่ยก็จะมีเม็ดกงเม็ดกรวดต่างๆฝังเห็นไหม หรืออย่างคนแต่เก่าเรียกว่าเม็ดแร่ เนี่ย เห็นปะตำหนิครบครับตำหนิครบทั้งสององค์อ่ะ เนี่ย บางทีผมก็ว่าพระที่ล้างอะสวยนะเอาไปแขวนทีพระที่แบบไม่ได้ล้างเนี่ยบางทีก็มันก็จะดำๆอ่ะเวลาแขวนไปนานๆแล้วมันเบื่อจริงๆมันเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าเกิดคนที่แบบมีหลวงพ่อเงินจะเข้าใจเมื่อก่อนผมคิดว่า แบบอยากแขวนพระ original นะเดิมๆนะอะไรเงี้ยแต่เอาเข้าจริงๆพอตัวเองมาแขวนใช้อ่ะ แบบพระที่เป็นสนิมสนิมเดิมๆเงี้ยเนี่ยอย่างองค์เนี้ย เนี่ยแป๊ะยิ้มองค์เนี้ย เนี่ย เห็นปะเนี่ยเป็นลักษณะแบบเนี้ย สนิมเดิมๆประมาณเนี้ยแต่พอแขวนไปนานๆแล้ว มันรู้สึกเบื่อมันรู้สึกแบบ ยังไงวะผมอธิบายไม่ถูกมันคืออย่างนี้มันสวยกว่าคือพระที่ถูกการล้างเนี่ยมันสวยกว่าจริงนะเวลาแขวนเนี่ยแล้วเวลาใช้ไปนะผิวมันอยู่ในกรอบใช่ป่ะพระท่านจะอยู่ในกรอบ แล้วเราแขวนทุกวันทุกวันน่ะแล้วบางที เราก็หยิบมาดูแรกๆเราดูทุกวันครับแต่พอเราแขวนไปนานๆปุ๊บเราก็เริ่มไม่ค่อยสนใจท่านแล้ว พอนานๆหยิบมาดูทีแบบเฮ้ยเฮ้ยสีสันมันเปลี่ยนเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาไปเรื่อยๆอ่ะ จริงๆ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงๆนะจากประสบการณ์คนที่ แบบ เห็นพระมาหลายๆองค์อ่ะ เนี่ยเห็นป่ะเขาจะค่อยๆกลับมาเนี่ย เห็นป่ะ แต่มันจะไม่หนีกันนะครับมันจะไม่หนีกัน เนี่ย สนิมพวกเนี้ยบางจุดเนี่ยมันล้างไม่ออกจริงมันล้างไม่ออกจริงนะไม่ใช่ว่าจนเจตนาล้างไม่หมดนะคือมันล้างไม่ออก บางจุดที่มันแบบมันเหมือนแบบมันถูกเผาไหม้แล้วมันก็แบบอยู่ในผิวเลยอะไรประมาณเนี้ยมันล้างไม่ออก เนี่ยเม็ดกรวดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีสังเกตไหมพระที่เนี่ย เห็นไหมเนี่ยล้างมาเนี่ย เห็นปะสังเกตไหมจะแห้งและซีดอ่ะจะแห้งและซีด เนี่ย รอยตะไบเนี่ยบางทีจับบ่อยๆตั้งบ่อยๆมันก็จะต้องคมต้องลู่ไปนะแต่ถ้าพระที่ไม่ได้ใช้นะครับมันก็จะ ค่อนข้างที่จะเห็นชัดกว่านี้นะครับองค์นี้มีโค้ด เห็นไหมองค์นี้มีโค้ด นี่ เห็นปะ องค์นี้ก้นโดนประมาณนั้นอ่ะ เนี่ย มันเป็นลักษณะพระล้างครับบางทีพระล้างเนี่ยก็ดีพระล้างก็ราคาไม่แพงอ่ะเอาจริงๆ คือก็ต้องยอมแบบมันก็ไม่แพงอ่ะตามนั้นเวลาคนเอาพระล้างมาขายผมอ่ะกับพระแบบเดิมๆเนี่ยราคามันก็จะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่คนที่เขาชอบบางคนล้างพระฝีมือมากล้างออกมาแบบสวยอ่ะสวยเลยอ่ะ นึกออกไหม ล้างมาแบบแห้งสวยเนี่ยสององค์เนี้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละไม่นานหรอกครับเดี๋ยวเขาจะกลับมาไล่ๆกันเพราะว่าอายุพระเขาก็ไล่เลี่ยกันอ่ะแต่ต้องเข้าใจนะอันนี้น่าจะล้างมานานแล้วล่ะน่าจะล้างมาเป็นหลายปีแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยคุณต้องเข้าใจนะล้างมาแค่ยังไม่ถึงสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้น ได้รู้ได้เห็นได้เรียนรู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ความลักษณะความเป็น เนื้อหาวัดขวางแล้วพิมพ์ถูกเนื้อใช่ทุกอย่างตำหนิ สององค์นี้เป็นพระที่ตำหนิครบเห็นไหมเส้น นี่เส้นนี้เนี่ยคมด้วยเนี่ยองค์นี้ก็คมทั้งสององค์เนี่ยตรงนี้มีเส้นแตกตรงนี้ก็มีเส้นแตกนี่จักรแลมีเส้นแตกจักรแลมีเส้นแตก เดี๋ยวคอ เขาจะมีเส้นเดี๋ยวแป๊บนึงขอกระดกดูก่อน โอเค ดูซิ เนี่ยคอเขาจะเหมือนมีเส้นแต่องค์นี้ไม่ค่อยชัด นี่ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นเส้นสองขีดนะครับเนี่ย มีทั้งคู่เลยไหมเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงนี้ก็เหมือนกันบางองค์นี่คมเลยนะบางองค์นี่เป็นเส้นเห็นคมเลยนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเนี้ยแต่มันจะเห็นยังไงก็ต้องมี เนี่ยแล้วก็บริเวณเนี้ยเนี่ยตรงไอ้สังกติ เห็นปะจะมีเส้นตำหนิของเขา บางองค์ก็เทไม่ติดนะคุณต้องดูนะที่ผมบอกว่าคุณต้องดูองค์ประกอบว่ายังไง ไซส์ขนาดแม่พิมพ์เห็นได้จำไม่ได้จำไม่ชัดเห็นไหมเนี่ย จริงๆองค์นี้สวยเนี่ยดูดิเทออกมาองค์นี้ก็ชัดแต่ว่าเนี่ยมันจะแต่งฟิบไปหน่อยแต่องค์เนี้ยติดเต็มลอนเลยเห็นไหม เนี่ยลองจากแลลึกเห็นไหมแล้วก็มีเส้นแตะตรงนี้ เส้นแตะทั้งคู่ เห็นไหมมือต่างๆอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะ องค์นี้นี่ใครชอบใครอยากได้เอาไปแขวนนะครับเอาไปสังเกตการดูอ่ะยินดีนะ แบ่งไปได้นะครับโทรสอบถามได้เลยองค์นี้ไม่มีโค้ด นะโทรสอบถามได้เลยคุณลองเอาไปสังเกตการดูนะองค์นี้สวยแน่เป็นพระสวยจริงสามองค์นี้เป็นพระสวยทั้งหมดแหละ คือเขาจะสวยคนละแบบแต่เอาในเรื่องของตำหนิเนี่ยสององค์นี้ตำหนิครบครับเป็นพระที่ตำหนิครบชัดเจนเลย นะคนละพิมพ์กัน A กับ B เท่านั้นเองนะครับอ่ะ โอเค มาสอบถามเพิ่มเติม 0942516989 นะครับจริงๆพระชุดนี้ผมตั้งใจจะมาแบ่งในสุขสะดวกแต่ว่า เผอิญสุขสะดวกที่แล้วผมไม่สะดวกก็เลยไม่ได้มีสุขสะดวกนะครับตามนั้น โอเคคลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนกดไลค์ด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปอ่ะมีอะไรตอนนี้ผมซื้อพระปิดตาวัดสะพานสูงมาได้หลายองค์เลยตัวจริงทั้งสิ้นเดี๋ยวไว้ อยากดูอยากศึกษากันไหมล่ะถ้าอยากดูอยากศึกษาก็เดี๋ยวไว้จะเอามาให้ชมนะครับ ผมว่าหลายๆพระปิดตาเนี่ยในสำนักวัดสะพานสูงอ่ะเป็นที่เชื่อถือได้แล้วก็ประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์นะแขวนได้หมดแต่เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจแล้วก็เราอาจจะไม่เป็น ผมก็เหมือนกันฝ่ายจะเป็นผมก็โดนมาเยอะเนี่ยเก๊ๆเนี่ยผมยังมีประเด็นอยู่นะเนี่ยมันเอาเก๊มาขายผมแล้วผมดูไม่เป็นอ่ะผมใช้ทฤษฎีผมว่าพระผมดูเป็นแล้วนะเนื้อหาได้แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ มันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้เยอะแยะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของพิมพ์ก็สำคัญเรื่องของเนื้อก็สำคัญเรื่องของลักษณะก็สำคัญเชื่อมเถอะเอาองค์ประกอบให้มันครบไม่ใช่เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนึกออกไหมครับเชื่อผมเถอะ เล่นพระให้สนุกครับ โอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ